สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิมลรัตน์ ศรีบุญเพ็งนะคะ ก็จะมาสอนทำข้อสอบใน Google Form เหมือนเดิมนะคะ โอเค ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google เนอะ แล้วก็คลิกไปที่ Drive ของตนเองได้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กดไปที่คำว่าใหม่เนอะ ตรงคำว่าใหม่นะคะ และก็เลือกไปตรงที่คำว่า Google Form ตามลูกศรได้เลยนะคะ และก็เลือกไปที่แบบทดสอบไม่มีข้อมูลค่ะ เป็นไง รอสักพักนะคะ แบบฟอร์มของเราก็จะขึ้นมา แบบฟอร์มของเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันยังเป็นฟอร์มไม่มีชื่ออยู่ถูกไหม ทุกคนก็ทำการเปลี่ยนชื่อแบบแบบฟอร์มเป็นแบบฟอร์มของตนเองได้เลยนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ก็จะสร้างเป็นแบบทดสอบเก็บคะแนนนะคะ คำไหนที่เราไม่ใช้เราก็ลบออกไปได้เลยนะคะ Google Form เขาจะทำการบันทึกให้เราโดยอัตโนมัติเนาะนะคะอ่ะ ทีนี้ข้อมูลของเราก็จะขึ้นมา เราก็เลือกที่จะทำแบบทดสอบได้เลยว่าเราจะสร้างแบบทดสอบแบบไหน โดยวันนี้นะคะก็จะสร้างแบบทดสอบอยู่ด้วยกันสองแบบ ก็คือเป็นแบบเลือกตอบสี่ช้อยส์ แล้วก็เป็นการเขียนตอบนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำอันแรกก่อนเลย ก็คือการทำเลือกตอบเนาะนะคะ ก็ทุกคนเตรียมข้อสอบของตัวเองมาหมดแล้ว ก็พิมพ์ข้อสอบของตนเองลงไปในแบบทดสอบได้เลยเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างก็จะเป็นเช่นปฏิทินใช้บอกเวลาในลักษณะใดนะคะ เราก็เอาคำตอบมาใส่ลงในช้อยของเราไปได้เลยนะคะ เราก็พิมพ์ไปเรื่อยๆเลย มีสี่ตัวเลือก เราก็เอาตัวเลือกมาให้หมดสี่ตัวเนาะ พอบันทึกสี่เสร็จสี่ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมทุกครั้งอย่าลืมกดจำเป็นนะคะ อย่าลืมกดจำเป็น คำว่าจำเป็นมันเป็นการระบุให้นักเรียนทำข้อสอบของเราโดยที่เขาจะไม่ต้องข้าม พอเสร็จแล้วให้คลิกไปตรงคำที่เฉลย อ่ะ ทีนี้คลิกเฉลยแหละ เสร็จแล้วเนาะ ทุกคนก็เลือกได้เลยว่าจะให้คะแนนเนี่ยกี่คะแนน ในที่นี้ให้หนึ่งคะแนน เราก็คลิกไปเป็นหนึ่งคะแนนนะคะ และก็เฉลยคำตอบได้เลยว่าระหว่างคำตอบข้อนี้อยู่ข้อไหน ก็กดเฉลย พอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็กดเสร็จสิ้น ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น ระดับคะแนนก็จะอยู่ด้านบนเขียนว่าหนึ่งคะแนน เห็นไหม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบสิบข้อเลย อ่ะ ทีนี้ทำแบบทดสอบแบบตัวเลือกครบแล้วสิบข้อ เห็นไหม คะแนนมันก็จะไปอยู่ด้านบนว่ามีทั้งหมดสิบข้อ ทีนี้ทุกคนก็เช็คให้เรียบร้อยว่ากดจำเป็นครบทุกข้อหรือยัง เฉลยคำตอบครบหรือยัง คะแนนขึ้นครบตามจำนวนข้อของเราหรือยังนะคะ พอเสร็จแล้วต่อไปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทำแบบทดสอบอีกแบบหนึ่ง ก็คือการใช้เป็นเลือกคำตอบแบบสั้นหรือเป็นการทำข้อสอบแบบเขียนตอบเนาะนะคะ เราก็จะเลือกไปที่ ตัวเลือกให้เป็นคำตอบแบบสั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบอิสระตามความรู้ของนักเรียนได้เลยนะคะ โดยเราก็จะระบุแนวในการตอบที่ถูกต้องลงไปด้วยเช่นเดียวกันอ่ะทีนี้เรามาสร้างแบบทดสอบกัน ห้า ข้อเห็นไหม พอเราสร้างคำตอบของเราเสร็จแล้วแบบ ห้า ข้อเป็นแบบข้อเขียนถูกไหมคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะตัวอย่างแบบนี้เลย ให้นักเรียนเขียนคำตอบสั้นๆลงไปในนี้ โดยที่เรากดจำเป็นเสร็จแล้ว เราเฉลยคำตอบไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้เลย เห็นไหม ดังนั้นข้อสอบของเราวันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า ข้อ เลือกตอบ สิบ ข้อ แล้วก็เขียน เออเขียนคำตอบอีก ห้า ข้อนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ไปเช็คที่การตั้งค่า ว่าทุกคนจะตั้งค่าในการตั้งค่าของแบบทดสอบนี้อย่างไรนะคะ เสร็จแล้วลองดูตัวอย่างเขาก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือส่วนแรกก็คือข้อมูลทั่วไปเนอะเดี๋ยวเรามาลองทำข้อสอบให้ทุกคนดูกันนะคะ เป็นไง ทีนี้กรอกข้อมูลในส่วนแรกให้เรียบร้อย พอกรอกข้อมูลในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วก็กดที่คำว่าถัดไปมันก็จะขึ้นมาในรูปแบบของแบบทดสอบเห็นไหมคะ เราก็เริ่มทำแบบทดสอบได้เลยนะคะ ณ ตรงนี้ก็เริ่มทำแบบทดสอบไปได้เลยจนครบ สิบห้า ข้อนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้พอทุกคนทำครบ สิบห้า ข้อแล้ว ทุกคนก็กดที่คำถัดไป มันก็จะขึ้นมาเช็คให้เรานี่แหละว่าเราเป็น บอทหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ พอเสร็จแล้วคุณครูก็เข้ามาดู ในหน้าต่าง พอนักเรียนกดส่งเสร็จแล้วถูกไหมคะ มันก็จะขึ้นที่การตอบกลับตรงนี้ เห็นไหมการตอบกลับตรงนี้จะขึ้นมาที่คุณครู คุณครูก็เช็คได้เลยว่า เออ มีนักเรียนกี่คนที่ส่งกลับมา นักเรียนทำข้อสอบได้กี่ข้อ นักเรียนคนนี้ชื่ออะไร เห็นไหม เขาก็จะขึ้นเป็นกราฟ กราฟเป็นแบบนี้มาให้เรา ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าใครส่งมาเท่าไหร่ ให้คุณครูกดไปที่ตัวสีเขียวๆนะคะ มันจะเป็นการสร้างชีตหรือสรุปว่าคนนี้ชื่ออะไร ได้กี่คะแนนอะไรของเรา เห็นไหมคะ เข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยว่าส่งกี่โมง อีเมลอะไร ได้คะแนนเท่าไหร่ ในที่นี้ก็ได้ สิบสี่ เต็ม สิบห้า เนอะ นักเรียนชื่ออะไร ขึ้นหมดเลยค่ะว่าข้อนี้นักเรียนตอบอะไร ข้อนี้นักเรียนตอบอะไร เขาจะขึ้นแจกแจงมาในหน้านี้หมดเลย โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรียบร้อยสำหรับ ตัวอย่างการทำแบบทดสอบ นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ